วครับผมชื่อสมปองเจนีสวนอยู่ที่หมู่ที่สามเอ้ยหมู่ที่สามตำบนน้ำปุดอปุภยเมืองจังหวัดตังครับแล้วต้นนี้เป็นไงครับทีละต้นนี้ก่อนจากนี้ก็ตัดกายอยู่เลยนะแต่ว่าพอตูกปุ๋ยอิกาดวอกตัดหมดก็ออกมาใหม่ทันทีเลยเออคือผมก็ปลุมใจแล้วก็ดีใจอยากบอกเพื่อนเพื่อนที่ใจที่ปลูกปาล์มไอมาใจ เอ็นตัดเหมือนปุ่มด้วยอส่วนนี้สวยมากเลยนะครับนี่ครับอะไรต้นนี้ก็เหมือนกันอีกต้นหนึ่งที่ตัดแล้วก็ออกใหม่เลยครับแบปกติมันจะไม่ออกอ่ะก็มันต้องรอรอเป็นดอกพู่ทก่อนจังกว่าจะออกนงอ๋อนี่มันปุ๊บมันออกเลยออกเลยโอ้โหแล้วทลเลใหญ่เนาะครับนี่ประมาณกิโลเนี่ยถลายในนี้ออประมาณยี่สิบโลได้แลยยี่สิบโลนะครับ,รบโอ้นี่เต็มไปหมดเลยนะครับนะครับวันนี้วันที่ ส <16. S 1> <16. S 2> ิบหกสิบหกกกดาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับอันนี้ใช้ไปสามรอบรบอบละเจ็ดวันปุ๋ยแผ่นสองปุ๋ยน้ำสองปุ๋ยปุ๋ยแผ่นเนี่ยผมตำกับคลุกเลยตำกับคลุกแล้วก็ใส่ใส่ในถังฉีดพอใส่ถังฉีดแล้วก็เติมปุ๋ยเอ็กราชจนิดน้ำลงไปสองสองฝาน้ำสิบกลิตร อ๋อแล้วฉีดโอ้สวยมากเลยเนาะนะครับนี่คือความภาคภูมิใจเนาะอีกต้นหนึ่งนี่ก็อีกต้นครับที่ว่าผมปลูกมาในแปลงนี้ก็ต้นที่ก็สวยมากอาม,มากลูกดกลายใหญ่แล้วก็สืบเนื่องมาจากการที่เราใช้ปุ๋ยยินัรครับได้ผลนี้จริงๆนะช่วยบอกกันต่อๆไปได้เลยว่าใช้ปุ๋ยอินีนี้ไม่ผิดหวังเลยเจ้าสวนไม่ผิดหวังคุ้มเหนื่อยคุ้มลงตุนแล้วก็ได้ยาวพอปามอายุก็ สิกว่าปีสิปีก็ได้ผลได้เงินเยอะครับเออจะเยอะขึ้นนะได้เงินเยอะเพราะต้นใหญ่ลายใหญ่นะครับนี่ผลงานของอินซีสก,กัดเอ็ดคากนะครับเนี่ยคือจะไม่ผิดหวังครับใบก็ใหญ่เนะใบสวยเลยเนี่ยครับครับ้วนะใบแข็งเนี่ยใบแข็งใบตั้งใบมันเนี่ยยอดเดินสวยมากเลยคือปาล์มต้นนี้ใช้ปุยเอ็ดคากนะมาตลอดเลยแล้วก็ออกลูกตกต้นก็สมบูรณ์นะ ปรมูลมาตลอดเลยแต่ว่ามาเคียงกับต้นอีกแปลงหนึ่งอีกต้นหนึ่งผมไม่ใช้ปุ๋ยเอสคาร์ดความต่างมันเยอะอาจารย์โอ้เนี่ยเปรียบเทือบให้เห็นอีกทีนะครับอันนี้คือด้านนี้คือไม่ได้ใช้เอสคาร์ดกับเขาใช้อะไรครับนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบนะครับกับที่ใช้เอสคาร์ดนะครับเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ยถ่ายตรงนี้นะครับใช้เอสคาร์ดอันนู้นไม่ได้ใช้ ความสมบูรณ์เจริญเติบโตนะครับลูกต่างกันเลยนะครับนี่โอ้โหนี่เห็นชัดๆเลยครับเห็นชัดๆเลยเนี่ยเพราะนี่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าความจําเป็นเนาะของเกษตรกรสวนปาล์มนะครับที่ยังไงก็ต้องมาใช้ปุยสคาดอย่างเร่งด่วนเลยนะครับไม่งั้นโอ้ยเสียหายเนาะแทนที่จะได้เงินเยอะๆก็ขาดทุนสวนแปลงนี้ก็ปลูกปอดของผมไปอีกหนึ่งปี ด้วยครับครามหวัว่าสลายเล็กนะเนื้อตัวคุยเยอะความสมบูรณ์ของต้วนตว่ากระดองลูปมันจะตาย